กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ TFEX Station สถานีลงทุนของคนรุ่นใหม่ค่ะ
ครับผมในช่วงที่แล้วนะครับคุณพันงามก็ทิ้งท้ายไว้แล้วนะครับว่าทิศทางของการลงทุนในทั้ง Gold Future เองก็ดีนะครับรวมไปถึงทิศทางของ SET 50 นั้นเป็นอย่างไรคุณผู้ชมลองไปปรับดูนะครับว่าพอร์ตของการลงทุนของท่านนั้นควรที่จะใช้กลยุทธ์แบบไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงของการรอบรู้อนุพันธ์นะคะ มาต่อยอดความรู้ในการลงทุนในสนามอนุพันธ์กันค่ะ มาตรวจสอบกันนะคะสำหรับทิศทางของค่าเงินบาท ค่าเงินบาทของไทยนี่จริงๆดูแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบดูก็ค่อนข้างผันผวนในแต่ละวันขึ้นอยู่กับค่าเงินดอลลาร์ด้วย อ่อนค่าลงไปแล้วก็แข็งค่าขึ้นมาด้วย แต่ว่าต้องมาตรวจสอบกันค่ะว่าปัจจัยอะไรเข้ามาส่งผลต่อทิศทางของค่าเงินบาทบ้าง
ซึ่งอันนี้เป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ ในสัปดาห์นี้ครับรอบรู้อนุพันธ์ขอนำรายละเอียดปัจจัยนอกประเทศที่ส่งผลกระทบต่ออัตราแลกเปลี่ยนมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับ ปัจจัยภายนอกประเทศที่มีอิทธิพลต่ออัตราแลกเปลี่ยนอันดับต้นๆคือ อัตราดอกเบี้ยในต่างประเทศ เนื่องจากในปัจจุบันการเคลื่อนย้ายเงินทุนระหว่างประเทศทำได้สะดวกมากขึ้น เช่น หากอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกาขยับขึ้น ก็จะดึงดูดให้เงินลงทุนเคลื่อนย้ายไปยังสหรัฐอเมริกา เงินที่อยู่ในประเทศไทยก็อาจจะเคลื่อนย้ายไปยังสหรัฐอเมริกาได้เช่นกันครับ เงินเหล่านี้ครับจะถูกแลกจากเงินบาทให้เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ ความต้องการเงินดอลลาร์ที่เพิ่มขึ้น ก็จะส่งผลทำให้เงินดอลลาร์นั้นมีค่าที่สูงขึ้นนั่นเองครับ และค่าเงินบาทก็จะมีทิศทางที่ปรับตัวลดลงมา แต่ในทางกลับกันครับ ดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาถ้าหากว่าปรับตัวลดลงไป เงินทุนก็จะไหลออกจากสหรัฐไปยังประเทศอื่นๆ ซึ่งก็อาจจะรวมถึงการไหลกลับเข้ามาในประเทศไทยนั่นเอง ถ้าหากว่าเงินที่ไหลเข้ามานะครับ เมื่อแลกเป็นเงินบาทก็จะทำให้ความต้องการเงินบาทนั้นสูงขึ้น แน่นอนนะครับว่าถ้าความต้องการเงินบาทสูงขึ้น ก็จะทำให้ค่าเงินบาทนั้นมีทิศทางของการแข็งค่าขึ้น และในทางกลับกันเงินดอลลาร์สหรัฐก็จะอ่อนตัวลงนั่นเองครับ นอกจากตลาดการเงินที่มีผลต่อค่าเงินแล้ว ปัจจัยที่สำคัญอีกด้านก็คือความน่าเชื่อถือของเงินดอลลาร์นั่นเองครับ เนื่องจากเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินหลักที่ใช้ในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศ อีกทั้งยังเป็นสินทรัพย์และเงินทุนสำรองของประเทศ ซึ่งก็เป็นตัวชี้วัดความน่าเชื่อถือของเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ ดังนั้นครับก็จะเห็นว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาอยู่ในช่วงของภาวะตกต่ำความน่าเชื่อถือในเงินดอลลาร์สหรัฐจึงมีทิศทางของการปรับตัวลดลงมานั่นเองครับก็เลยส่งผลทำให้ความต้องการถือเงินดอลลาร์ลดลงตามไปด้วย ผู้ลงทุนและธนาคารกลางหลายประเทศจึงถือครองสกุลเงินอื่นๆแทนที่เงินดอลลาร์สหรัฐในสัดส่วนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ค่าเงินบาทเมื่อเปรียบเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่ผ่านมาจึงแข็งขึ้นมาโดยตลอดครับ อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือเศรษฐกิจและสถานการณ์ทางการเมืองของโลก เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศหนึ่ง อาจจะลุกลามไปยังประเทศอื่นๆ จนส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนทั่วโลก ในช่วงที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัวลง จะมีการปรับเปลี่ยนการลงทุนเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากสินทรัพย์ต่างๆ ซึ่งรวมถึงเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วไปลงทุนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อย อย่างเช่นทองคำหรือพันธบัตรรัฐบาลของประเทศที่มีความมั่นคง ส่งผลให้มูลค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐลดลงครับ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยปลีกย่อยอื่นๆ อีกครับในต่างประเทศ ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบทางอ้อมต่ออุปสงค์และอุปทานของเงิน เช่น การประกาศถ้อยแถลงของธนาคารกลางประเทศต่างๆ หรือการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นต้นครับ ปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ และยากต่อการคาดเดา แต่ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยยะต่อทิศทางของค่าเงินทั่วโลกนั่นเองครับ เหมาะอย่างมากเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ลงทุนใน USD Futures หรือแม้กระทั่ง Gold Future เองก็มีความจำเป็นครับที่ต้องทำความเข้าใจในทิศทางของค่าเงินบาทนั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือช่วงของรอบรู้อนุพันธ์นะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ พูดคุยกับเราสองคนได้นะคะ ผ่าน Facebook Fanpage ของรายการ TFEX Station เว้นวรรค Money Channel ค่ะ
ครับผมก็จะพยายามอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับรวมไปถึงคลิปย้อนหลังด้วย
ถูกต้องคลิปย้อนหลังนะคะ ดูในแฟนเพจก็ได้ หรือว่าดูในเว็บไซต์ของ Money Channel ก็ได้ www.moneychannel.co.th อยู่ด้านขวาหน้าแรกเช่นเดียวกันค่ะ ก็ดูเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นถึงพัฒนาการของภาพรวมตลาดอนุพันธ์ และก็กลยุทธ์ที่น่าลงทุนด้วย
แล้วก็จะเห็นว่านักวิเคราะห์ที่มาแต่ละสัปดาห์นี้แม่นมากๆเลยนะฮะ
ถูกต้อง
ก็อยู่ที่ท่านแล้วแหละครับว่าจะดูรายการของเราแล้วนำไปปรับพอร์ตนะครับในเรื่องของกลยุทธ์ของการลงทุนของท่านได้อย่างไรครับผม
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเวลาของรายการ TFEX Station สถานีลงทุนของคนรุ่นใหม่ รายการแรกและรายการเดียวของประเทศไทย
หมดลงแล้วครับ
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ คุณอีกบรรพฒนาเพิ่มสุขปาล์มศินิดาเพชรวีรกุลค่ะ
สวัสดีครับ